สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนะครับ มีตัวอะไรบ้างครับมาดูเลยนี่อันนี้ว่า dog นี่เวลาปิดไฟก็จะเป็นอย่างนี้ yellow dog นี่เปิดไฟก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ดูเอาไปปล่อยลงสนามครับตัวนี้อันนี้เรียกว่า elephant blue elephant ช้างสีน้ำเงิน นี่เรียกว่า horse pink horse pink horse นี่ เฮ้ยมาเจอมังกรด้วยครับมังกรมาดูมังกรดีกว่า มังกร มังกรเปิดสวิตช์ตรงนี้ นี่ตะพือปีกได้ด้วย
สุดท้ายค่ะ
นี่ buffalo ควาย buffalo cow ไปเก็บเข้าถังครับเก็บเข้าถังเลยนี่ไปจะบินเข้าถังแล้ว ปิกาจูนี่ปิกาจู ปิกาจูไป นี่ Paw Patrol สองตัวนะครับ หนังเรื่อง Paw Patrol นี่อันนี้ก็เป็นเข้าแก๊งได้เพราะเป็นหมาเหมือนกัน อันนี้ dog ไอ้นี้ก็เป็นหมาเหมือนกันไป กลับบ้านกันได้แล้ว ไปออกกลับบ้านกัน ครับอันนี้ก็ มาดูวิ่งวนสักหนึ่งรอบเฮ้ยนี่เรามีแถมสักตัวหนึ่ง เรามีรถไฟมาให้ดูด้วย นี่ รถไฟนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย